แรงครับพี่น้อง คน อ่า แรงไม่แรงรอหนายกเลยครับ เอา เอ๊บ ว่า เอ๊บ เอ๊บ อ่าแรงไม่แรงแรงไม่แรง เออ เอ๊บ เออว่าล้อหนายกพี่น้องมีเท่าไหร่ไปหมด เออ อืม ว่าเมื่อต่อบ่ โอ้อยู่ เป็นหลุมบ่ครับโอ้เป็นหลุม ตรงนี้เป็นหลุมตรงนี้เป็นหลุม พวนเดียวไปเบิดอย่างเดียวเลยนี่แต่จะเอาอย่างเดียวเลยตักนี่เท่าไหร่ตักให้เบิดเลยตอนนี้ <laughs> เอา หาเกียร์ถอยแล้ว หลุมยังแล้วหัน พูดนะ เป็นหลุมครับเป็นหลุมบงทรงใต้ดิน อ่า อ่า หา ดูสิครับพลิกแพงอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปยังไงบ้าง อืม เออ นิ่มแล้วครับงวดนี้นิ่มแล้วพี่น้องนิ่มแล้วอ้าวยกล้อหนาแล้วครับ ฮอด <laughs> นี่สั่นแรงเด้อตาเขาเด้อเต็มไม่เบิกกันเลย เอาเอาไหม เกียร์อะไรเนาะนี่ เออ ใส่เบอร์เกียร์สองครับ อ่า เออนะเออรถเขาแรงมาก เออ เป็นดินนวมเนียมครับ ดินนวมเนียมพี่น้องดินนวมเนียม อ่า เคลียร์ไปด้วยเคลียร์ไปด้วย อ่าไป รอนายกเลยครับ ต้นรอนาเขือนดินมาเลยเลยพี่น้อง แรงมากแรงมากไอ้ เออ อ่า ลงคลิปก่อนนะครับ